สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงาน คนที่นิ่งเงียบห่างกันไปตอนนี้เขาเป็นยังไงนะครับ ของชาวธาตุไฟธาตุไฟได้แก่ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนู ตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 31 ตุลาคม ปี 2567 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่เขาพิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี่เป็นพลังงานของไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่10 ใบให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ ขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีพลังงานไพ่ใบแรก มี5เหรียญนะ ความโดดเดี่ยวความเหน็บหนาว ในวันที่คุณเดินตามใครสักคนหนึ่ง แต่เขาไม่เคยหันกลับมามอง ไม่เคยหันกลับมาแคร์ซึ่งกันและกันเลยก็ได้นะในตอนเนี้ยเหมือนคุณอาจจะหยุดเดินตามใครสักคนหนึ่ง ในวันที่คุณอาจจะปล่อยออกมากับความรู้สึกของตัวเองนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Empress นะเทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสนะครับ คนที่คอยเกื้อหนุน คนที่คอยเกื้อกูล คนที่เคยเอาใจใส่นะครับ เป็นพลังงานไพ่ Victory แห่งความสำเร็จโอกาสเส้นทางแห่งชัยชนะ กว่าที่จะถึงอุปสรรคหรือขวากหนามกับสิ่งที่ผ่านมา มันต้องใช้เวลาหรือความทุ่มเทหรือความตั้งใจที่ทุ่มเทกับมันนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟ คนที่เกื้อหนุน คนที่เกื้อกูล คนที่ นิ่งอยู่ในบัลลังก์ของคุณนะเป็นพลังงานไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ เป็นพลังงานการที่เรากลับมานิ่งในความรักในความสัมพันธ์ หรือการที่คุณอาจจะเป็นพลังงานไพ่คู่ คนที่เคยขัดแย้ง คนที่เคยเอาใจใส่ คนที่เคยห่วงใย คนที่เคยดูแลกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่4ถ้วยนะ มีพลังงานไพ่ The Lover ชาวเมถุน ลัคนาเมถุนนะ มีพลังงานไพ่ King of Swords ราชาถือดาบ ความใจร้อน ความวู่วาม ความไม่ชัดเจนก็ได้นะ หรือการที่คุณอาจจะเหนื่อยและกับความพยายามกับสิ่งที่ผ่านมาพยายามทำเพื่อเขาเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความว่างเปล่าเป็นฝ่ายคุณที่เดินหันหลังออกมากับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ The Hangman นะ ความทุกข์ความเศร้า ความเสียใจนะ เหมือนกับการที่ยังไปต่อไม่ได้ยังกลับไม่ถึงในความคิดของคุณอยู่ด้วยก็ได้นะ มันเหมือนคุณอยากที่จะอยากจบกับเรื่องราวปัญหาต่างๆในตัวของคุณเองนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The World นะ Major ไปสุดท้ายประสบการณ์แห่งการเรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมา ประสบการณ์ทำให้คุณเข้มแข็งขึ้น ประสบการณ์ทำให้คุณเติบโตไปข้างหน้าในตัวของคุณเองนะครับ มีพลังงานของคนที่เกิดวันเสาร์ก็ได้นะ มีพลังงานการ move on ออกมากับปัญหากับสิ่งที่ผ่านมา กาลเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจนะ กาลเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะมันเหมือนกับความรู้สึกในตอนเนี้ยคุณอาจจะได้รับวันใหม่ๆได้รับสิ่งใหม่ๆในวันเวลาที่เป็นของคุณอดีตที่ผ่านไปมันเหมือนการที่มันก็คงย้อนกลับไปไม่ได้คุณอาจจะโฟกัสถึงเรื่องในปัจจุบันในตอนนี้ของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน การที่เหมือนการป้องกันเพื่อค้นหาสิ่งที่สำคัญนะเป็นการกลับมาดูแลตัวของคุณเองการกลับมารักตัวของคุณเองมากกว่านะครับเป็นพลังงานไพ่ขอเช็คพลังงานไพ่ ใน อดีตที่ผ่านมา ของชาวธาตุไฟนะครับขอเช็คพลังงานของไพ่ในอดีตที่ผ่านมา ของชาวธาตุไฟนะขอเช็คพลังงานนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Moon ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจการโหยหาเหมือนกับความรู้สึกที่ดิ่งลึกในความรู้สึกของคุณนะเหมือนกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมามันอาจจะลืมไปแล้วก็ได้นะมีพลังงานไพ่4ไม้เท้านะครับการลงหลักการปักฐานการสร้างอนาคตการสร้างรากฐานให้กับตัวของคุณเองนะมีพลังงานไพ่ใน The World เนี่ยเป็นพลังงานไพ่ Major สุดท้ายประสบการณ์แห่งการเรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมาประสบการณ์ทำให้คุณเติบโตขึ้นทำให้คุณเข้มแข็งขึ้นนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Justice เนี่ยพื้นเข้าของใจชาวตุลลัคนาตุลนะเป็นความรู้สึกที่มันอาจจะไม่ได้รับความยุติธรรมกับสิ่งที่ผ่านมาความจริงความชัดเจนการกลับเข้ามาเคลียร์ใจหรือมีข้อตกลงทางด้านกฎหมายนะมีพลังงานไพ่7ถ้วยนะครับโอกาสที่คุณจะเป็นคนที่เลือกโอกาสที่ดีที่สุดในตัวของคุณเอง Queen of Swords ราชินีถือดาบราชินีสายลมลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปแล้วนะครับเป็นพลังงานไพ่5เหรียญนะความเหน็บหนาวความอ้างว้างในตอนนี้เหมือนกับการที่คุณอาจจะกลับมาเริ่มต้นโอกาสใหม่ๆหรือโอกาสดีๆในตัวของคุณเองมากขึ้นก็ได้หรือมีคนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันนะครับเป็นพลังงานของไพ่ The World นะครับเป็นพลังงานของไพ่ประสบการณ์แห่งการเรียนรู้หรือมีพลังงานแห่งการที่คุณอาจจะเรียนรู้กับอดีตที่ผ่านมาแล้วอดีตที่ผ่านไปเนี่ยอาจจะเป็นการที่เราอาจจะผ่านประสบการณ์มาของเรามากขึ้นก็ได้นะประสบการณ์ต่างๆทำให้คุณเติบโตขึ้นนะครับเป็นพลังงานไพ่ Wheel of Fortune เนี่ยมีโชคชะตาดึงคุณกับเขาให้มาพบเจอกัน Queen of Swords คนที่ฝ่าฟันคนที่ชัดเจนซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ Justice นะมีพลังงานของไพ่ความยุติธรรมนะความชั่งใจในความรักในความสัมพันธ์ของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ในตอนเนี้ย The Lover นะเป็นพลังงานไพ่ ในความมีเสน่ห์ในตัวของคุณเองเป็นฝ่ายกับอดีตที่ผ่านมาเป็นฝ่ายคุณที่เดินถอยหันหลังออกมากับความรู้สึกที่มันอาจจะไม่ได้เติมเต็มสำหรับคุณนะเหมือนกับความรู้สึกที่ผ่านมาเนี่ยเป็นคุณที่เอาใจใส่เขาห่วงใยเขาดูแลเขานะครับเป็นพลังงานไพ่ 6เหรียญนะเอ้ย6ดาบนะครับ เป็นพลังงานการที่มีการ move on ตอนนี้ของคุณนะการ move on กาลเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ กาลเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะมีพลังงานไพ่2ไม้เท้านะครับ เป็นพลังงานไพ่เดอะชาวกันลัคนากันนะมีพลังงานไพ่4ดาบความนิ่งความเงียบ หรือมีพลังงานความรู้สึกที่ผิดหวัง รู้สึกที่เสียใจกับอดีตที่ผ่านมา เหมือนยังลืมใครออกจากความที่ในบาดแผลในลึกๆของคุณไม่ได้นะ เหมือนกับความเจ็บปวดครั้งนี้คุณอาจจะเปิดโอกาสลึกเริ่มต้นให้กับตัวเองครั้งใหม่ของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ King of Swords ราชาถือดาบนะความพยายาม ความเข้มแข็ง ความเด็ดเดี่ยวนะ เหมือนกับสิ่งที่เราพยายามทำเพื่อใครสักคนหนึ่ง พยายามทำเพื่อเขาเท่าไหร่ แต่สิ่งที่เขาอาจจะไม่แคร์กันก็ได้นะ มีพลังงานไพ่5ดาบนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Judgment นะ เป็น9เหรียญนะครับ เป็นพลังงานไพ่โสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณนะ มีพลังงานไพ่ Two of Cup เป็นคนที่พบเจอ เป็นคนที่จับมือ เป็นคนที่เคียงข้างนะครับ เป็นพลังงานไพ่10เหรียญนะ เงินเก็บเงินก้อนทรัพย์สินเงินทองที่เพิ่มพูนของคุณ มีการที่ในตอนนี้เหมือนกับความรู้สึกของคุณอาจจะเป็นการกลับมาในตอนนี้ของคุณมากกว่าแล้วก็ได้นะ เหมือนกับความรู้สึกที่ผ่านมาเนี่ยคุณดูแลตัวเองได้ คุณเอาใจใส่ตัวเองมากขึ้น คุณอยากที่จะได้รับครอบครัวที่อบอุ่นก็ได้นะ หรือการที่คนเก่าๆอยากกลับมาเหมือนคู่กันที่ยังตัดกันไม่ขาด ยังมีผลวิบากกรรมร่วมกันเหมือนคุณกับเขาได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เหมือนการที่มีสิ่งที่เป็น Two of Cup เนี่ยคือคนที่พบเจอกันพร้อมที่จะเคียงข้าง พร้อมที่จะฝ่าฟันไปด้วยกันนะ มีพลังงานไพ่9เหรียญเนี่ยคือการที่คุณนิ่งอยู่กับตัวของคุณเอง คุณมีพร้อมทุกๆสิ่งทุกอย่างในตัวของคุณนะ เป็นการที่ในตอนนี้คุณอาจจะมีความร่าเริง มีความยิ้มมากขึ้น การโฟกัสถึงเรื่องรอยยิ้มและความสุขในตัวของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่10ดาบเป็นพลังงานความพยายามทำเพื่อเขาเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความเจ็บปวดก็ได้นะ พยายามแต่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณพยายามนะครับ เป็นพลังงานไพ่เดอะ1ดาบนะ มีพลังงานไพ่ The Hierophant นะ เป็นพลังงานการตื่นรู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์คำอธิษฐานขอพรของคุณก็ได้ เป็นพลังงานไพ่3ถ้วย มีพลังงานไพ่ The Tower นะ การจับได้การโป๊ะแตก ความรู้สึกที่พังไปแล้วมันก็คงเอากลับคืนมาในความรู้สึกของคุณไม่ได้ The Magician เป็นไพ่ของคนที่มีเซนส์ คนที่มีลางสังหรณ์ คนที่มีสัมผัสพิเศษนะ เหมือนกับความรู้สึกในตอนเนี้ย คุณอาจจะมีความเก่งในตัวของคุณเอง หรือโอกาสที่คุณอาจจะเป็นคนที่เริ่มต้นริเริ่มหาโอกาสใหม่ๆ การเรียนรู้สิ่งต่างๆในตัวของคุณเองนะ มีกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมา คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ ในตอนเนี้ยเหมือนเกิด The Magician เนี่ยคือคนที่เป็นการเรียนรู้ก็ได้นะ การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดของคุณนะ เป็นการเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของคนที่มีความรู้มีความสามารถนะขอดูพลังงานของไพ่ ใน ในปัจจุบันของชาวธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูนะครับขอเช็คพลังงานไพ่ในปัจจุบันนะครับ คนที่นิ่งเงียบห่างกันไปตอนนี้เขา ทำอะไรอยู่นะครับขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับเป็นพลังงานไพ่เซลติคอร์สหมอโต๊ดอ่านนะ มีพลังงานไพ่ ใน ปัจจุบันนะครับเป็นพลังงานไพ่6ถ้วยคนเก่าๆคนเดิมๆนะที่คิดถึงวันเก่าๆคิดถึงวันเดิมๆที่ยังเอาใครออกจากความคิดที่ยังเอาใครออกจากความรู้สึกของคุณไม่ได้นะมีพลังงานไพ่8ถ้วยเนี่ยคือการที่เอาใจใส่ความเติมเต็มความห่วงใยความดูแลนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Wheel of Fortune นะเหมือนโชคชะตากงล้อแห่งกาลเวลาหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันโชคชะตาวันเวลาคนที่เกื้อหนุนคนที่เกื้อกูลเหมือนกงล้อแห่งวันเวลานะครับเป็นพลังไพ่ The Empress นะเทพธิดาดาวศุกร์กับ The Emperor คุณกับเขาอาจจะมีการที่เคยร่วมบุญร่วมกุศลหรือการร่วมสร้างร่วมทำกันมานะมีพลังงานการที่เป็นผู้ให้และเป็นผู้ไม่ได้รับพอกัน The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมกับความอดทนกับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะก้าวเดินไปข้างหน้าในตัวของคุณแล้วนะมีพลังงานไพ่ใน8เหรียญนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน2เหรียญนะมีพลังงานไพ่ Knight of Swords นะครับเป็นพลังงานไพ่ King นะการเริ่มต้นการมองข้างหน้ามีพลังงานไพ่ใน6ดาบนี่คือการ move on มองออกมากับปัญหากับสิ่งที่ผ่านมาของคุณนะเป็นการที่ในตอนนี้เหมือนกับความรู้สึกของคุณมันอาจจะเป็นพลังงานของการที่ ไม่ได้แคร์กันก็ได้หรือเป็นต่างฝ่ายต่างนิ่มหรือยังมีความรู้สึกที่ยังไม่ได้ชัดเจนก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่1เด็กถือ ติบดาบนะครับเป็นพลังงานไพ่1เหรียญนะโชคดีสิ่งดีสิ่งใหม่นะมีพลังงานไพ่3เหรียญนะครับเป็นพลังงานการปรับความเข้าใจการพูดคุยนะมีพลังงานความมุ่งมั่นความกระตือรือร้น การ active ตัวเองก็ได้เป็นพลังงานคนที่ห่างกันโดยระยะทางหรือต่างกันโดยระยะทางก็ได้นะมีพลังงานการที่ในคนคนหนึ่งเนี่ยอาจที่เป็นการที่คุณกับเขาอาจจะได้โอกาสการเริ่มต้น ด้วยกันนะมีพลังงานการฝ่าฟันนะมีโชคชะตาวันเวลานะในวันที่คุณหยุดวิ่งเดินตามใครสักคนหนึ่งมีคนที่รู้แล้วว่าคุณนะคือ The Empress กับ The Emperor คนที่อยู่เคียงข้างกันคอยช่วยเหลือคอยดูแลคอยเอาใจใส่ระหว่างคุณกับเขานะครับของชาวธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูนะครับขอเช็คพลังงานไพ่ในแนวโน้มความสัมพันธ์ ระหว่างคุณกับเขานะครับขอเช็คพลังงานไพ่ในแนวโน้มความสัมพันธ์นะครับ มี9ดาบนะความเครียดความกดดัน ความสับสนความลังเลนะเป็นเหมือนกับการที่เราอาจจะคิดเยอะคิดมากในช่วงนี้ก็ได้นะเป็นฝ่ายเราที่คิดเยอะเป็นฝ่ายเราที่คิดมากในตอนนี้อยู่นะมีพลังงานไพ่ใน Eight King of Wands นะครับเป็นพลังงานการที่มีราชาถือไม้เท้าคนที่มีพลังงานของการที่ ขยันคนที่ตั้งใจนะในพลังงานของไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์นะครับเป็นพลังงานไพ่1ดาบความจริงความชัดเจนการยอมรับกับความเป็นจริงและความเป็นไปในปัจจุบันของคุณนะมีพลังงานไพ่9เหรียญนะพลังงานของการที่เหมือนมีความมั่นใจมีความมั่นคงในตัวของคุณเองนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Star ชาวกุมลัคนากุมเป็นพลังงานของไพ่ใน The Star เนี่ยเหมือนกับความรู้สึกของคุณอาจจะ มีจักรวาลก็ได้นะหรือการที่มีพลังงานของการที่ยังตัดกันกับความรู้สึกไม่ขาดนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Sun ความสุขความสมหวังความสำเร็จมีพลังงานไพ่ใน Queen of Cup เนี่ยคือการที่เหมือนกับความรู้สึกในตอนนี้คุณกลับเข้ามาถือถ้วยและอารมณ์และความรู้สึกของคุณไว้นะเหมือนกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาของคุณคุณอาจจะกลับมารักตัวของคุณเองมากขึ้นนะมีพลังงานการที่ไปอธิษฐานขอพรมาด้วยก็ได้นะมีพลังงานไพ่ใน8ถ้วยนะมีพลังงานไพ่ The Devil นะครับ ความพันธนาการความหลอกลวงความลุ่มหลงนะเป็นพลังงานการที่ยังเอาใครออกจากความคิดที่ยังเอาใครออกจากความรู้สึกไม่ได้นะเหมือนกับความรู้สึกในตอนนี้คุณอาจจะเป็นการที่ยังมีพันธนาการระหว่างคุยกันอยู่นะมันเหมือนมีพลังงานการที่คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีแววตาที่เหมือนกับความรู้สึกของเขาอาจจะเป็นพลังงานของการพันธนาการระหว่างคุณกับเขานะครับเป็นพลังงานไพ่5ดาบนะเป็นพลังงานไพ่ Judgment นะครับเป็นคิงถือดาบนะมีพลังงานไพ่10เหรียญนะครับเป็นความมั่นคง การที่เหมือนกับการฝ่าฟันในช่วงนี้เพื่อที่จะเก็บเงินทรัพย์สินเงินทองในตอนนี้ของคุณนะมีพลังงานไพ่ The Justice นะมีพลังงานไพ่ Justice นี่คือการที่มี นี่นะครับมีพลังงานไพ่ The Tower การจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกที่พังไปแล้วมันก็คงเอากลับคืน มาในความรู้สึกไม่ได้นะมีพลังงานไพ่6 5ถ้วยนะ มีพลังงานไพ่ The Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตานะ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับวันเวลานะครับอดีตที่ผ่านไปแล้วมันก็คงย้อนกลับไปไม่ได้อนาคตยังมาไม่ถึงคุณจะอยู่ในห้วงวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของคุณนะมีพลังงานไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือการตื่นรู้แห่งจิตวิญญาณในตัวของคุณเองก็ได้การทำอะไรแล้วมีสติจะสามารถผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้นะครับเป็นพลังงานไพ่การที่มีคนที่เข้ามาเนี่ยเหมือนกงล้อแห่งโชคชะตา นำพาก็ได้นะหรือการที่มีคนที่คุ้นเคยก็ได้นะหรือมีคนใหม่ๆที่เข้ามาด้วยก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่ ใน การที่การสิ่งที่เสียใจหรือสิ่งที่ทำผิดไปมันอาจที่จะย้อนกลับมาไม่ได้คุณอาจจะโฟกัสถึงเรื่อง ความสำเร็จซะมากกว่านะมีการที่ในตอนเนี้ยมันเหมือนกับความรู้สึกที่มันสำเร็จนะสำเร็จมีความมั่นคงมีความมั่นใจในตัวของคุณเองนะครับเป็นพลังงานไพ่ในตอนเนี้ยเหมือนกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาคุณได้เริ่มต้นโอกาสให้กับตัวของคุณเองหรือยังนะ ขอดูพลังงานไพ่ใน ไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟนะครับ สองเหรียญนะครับเป็นพลังงานความพยายามความประคับประคองในความรักในความสัมพันธ์เป็นพลังงานไพ่9นะมีพลังงานไพ่ Eight of Cups การเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นที่รักตัวของคุณเองการเอาใจใส่ในตัวของคุณเองนะครับเป็นพลังงานไพ่คิงถือดาบนะมีพลังงานการฝ่าฟันการเผชิญหน้ากับปัญหากับสิ่งที่ผ่านมานะมี4ไม้เท้านี่คือการที่มีความรู้สึก7ถ้วยนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน The World นะมีพลังงานการมองถึงอนาคตการวางแบบแผนในปัจจุบันจะส่งผลถึงอนาคตข้างหน้าของคุณนะครับเป็นพลังงานการที่มีคนที่อยากกลับมาถือหัวใจหรือมีคนที่เป็นพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะหรือการที่คุณอาจจะกลับมารักตัวเองมากขึ้นคุณเป็นคนที่เอาใจใส่ใครแล้วคุณเป็นคนที่เอาใจใส่จริงนะครับเป็นพลังงานไพ่ Queen of Pentacles นะมีพลังงานการที่ในตอนนี้เหมือนกับความรู้สึกของคุณอาจจะกลับมามั่นใจในตัวคุณเองมากขึ้นนะเหมือนกับความรู้สึกในตอนเนี้ยของคุณอาจจะเป็นการที่ เหมือนมีความสุขนะที่อยู่ตัวเองมากขึ้นดูแลตัวเองได้เอาใจใส่ตัวเองได้การเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันนะมีพลังงานไพ่ Eight of Wands นะ มีพลังงานของไพ่10ไม้เท้าช่วงนี้อาจจะมีพลังงานของไพ่การความรับผิดชอบหน้าที่การงานการแบกภาระกับหน้าที่การงานก็ได้นะมีพลังงานไพ่ The 5ดาบเป็นพลังงานการที่อยากจะเป็นทัศนคติที่ไม่ตรงกันก็ได้นะต่างฝ่ายต่างยอมต่างฝ่ายต่างถอยออกมาเหมือนกับความรู้สึกในตอนนี้เหมือนคุณอาจจะอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Hanged Man นะมีพลังงานความทุกข์ความเศร้าความเสียใจความผิดหวังนะครับเป็นพลังงานไพ่การที่มีสติอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่ Judgment นี่คือการที่หลุดพ้นออกจากผลแห่งจิตวิญญาณ ในตัวของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่6ถ้วย คนเก่าๆคนเดิมๆเขาก็ยังลืมคุณไม่ได้นะมีคนที่อยากกลับมาง้อขอโอกาสการคืนดีกับคุณนะครับของชาวธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูนะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจช่องกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับทุกท่านนะครับ